สวัสดีน้องๆทุกคนที่กำลังรับฟังนิทานนะคะ วันนี้เป็น อี พี แรก พี่ไนร่าจะพาไปฟังนิทานที่แสนสนุก พร้อมแล้วไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ณ โรงเรียน International High School มีเจ้าหญิงเจ้าชายจากหลายๆเมืองมาเรียนณที่โรงเรียนแห่งนี้ หนึ่งในนั้นก็คือ เจ้าหญิงลาล่าจากเมืองฝรั่งเศส เจ้าหญิงจีน่าจากเมืองเจแปน และเจ้าหญิงอัมอัมจากเมืองตะรุเตา ทั้งสามคนนั้นไม่เคยเรียนโรงเรียนประจำมาก่อนเลย และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะต้องห่างบ้านห่างเมืองมาไกล เมื่อถึงเวลา แปดโมงตรง teacher ก็ประกาศให้นักเรียนทุกคนเข้าแถวที่หน้าเสาธง เจ้าหญิงลาล่า เจ้าหญิงจีน่า และเจ้าหญิงอัมอัมก็ไม่แน่ใจอีกว่าตัวเองนั้นได้อยู่ห้องไหน teacher จึงประกาศว่าสำหรับนักเรียนที่เข้าชั้นม หนึ่ง ใหม่นั้น ให้ไปดูรายชื่อได้ที่บอร์ดที่ติดเอาไว้ เจ้าหญิงลาล่าหันซ้ายหันขวา ไม่รู้จะชวนใครดี ก็เลยถามคนที่อยู่ใกล้ที่สุด นั่นก็คือเจ้าหญิงจีน่าว่า เธอเธอ ฉันเพิ่งมาโรงเรียนนี้เป็นวันแรก เธอเป็นเด็กเก่าที่นี่หรือเปล่าน่ะ ฉันไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องไปดูบอร์ดที่ไหน เจ้าหญิงจีน่าก็เลยตอบกลับไปว่า อืม ฉันก็เป็นเด็กใหม่ที่นี่เหมือนกันนะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ แต่ไม่เป็นไร เราไปถามคนนั้นกันดีกว่าไหม ดูเหมือนจะเป็นเด็กเก่า เจ้าหญิงจีน่าเลยชวนเจ้าหญิงลาล่าเดินไปหาเด็กนักเรียนอีกคนนึงที่ดูเหมือนจะเป็นเด็กเก่า แต่พวกเขาก็คิดผิด เพราะเจ้าหญิงคนนั้นคือเจ้าหญิงอัมอัมที่มาใหม่เหมือนกัน เจ้าหญิงจีน่าเลยเปิดสดบทสนทนาทักทายก่อน สวัสดีจ้ะ เราชื่อจีน่านะ มาจากเมืองเจแปน เธอชื่ออะไรหรอ อืม สวัสดี เราชื่อเจ้าหญิงอ่ำอัม มาจากเมืองตะรุเตาน่ะ อ้าว แล้วเธอเป็นเด็กเก่าหรือเปล่า อืม เราก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกัน เราเพิ่งมาถึงเมื่อวานเลย เนี่ย เมื่อกี้ที่ teacher ประกาศว่าให้อยู่ห้องไหนอะ เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องอยู่ห้องไหน เธอพอรู้ไหมอะ พาเราไปดูหน่อยสิ เจ้าหญิงจีน่าหันไปมองหน้าเจ้าหญิงลาล่าพร้อมกับทำตาโตว่า พวกเราทักผิดคนซะแล้ว จากที่จะได้มาขอความช่วยเหลือกลายเป็นต้องให้ความช่วยเหลือซะนี่ แต่เจ้าทั้งเจ้าหญิงจีน่าและเจ้าหญิงลาล่าต่างก็เป็นเด็กที่มีน้ำใจ เมื่อมีคนที่เดือดร้อนก็ไม่นิ่งดูดายที่จะไปร่วมหาคำตอบหรือให้การช่วยเหลือด้วยกัน เจ้าหญิงจีน่าจึงพูดว่า โอเค ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่รู้ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้วยกันก็ได้ ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เจ้าหญิงลาล่าก็สมทบขึ้นว่า ใช่ใช่ พวกเราก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกัน แต่ถ้าพวกเราได้อยู่ห้องเดียวกันน่ะ มันคงจะดีมากๆเลยเนาะ เจ้าหญิงลาล่าก็กล่าว ทั้งสามคนก็เลยเดินไปดูที่บอร์ดที่ teacher แจ้งด้วยกัน และแล้วผลก็ปรากฏว่า เจ้าหญิงอ่ำอ้ำเห็นรายชื่อตัวเองก่อน หลังจากนั้นก็เห็นรายชื่อเจ้าหญิงจีน่าและเจ้าหญิงลาล่าตามมา เจ้าหญิงอ่ำอ้ำกล่าวด้วยน้ำเสียงดีใจว่า ไม่น่าเชื่อเลยว่าพวกเราสามคนน่ะจะได้อยู่ห้องเดียวกัน ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้งนะ ฉันเจ้าหญิงอ่ำอ้ำจากเมืองตะรุเตา ฉันว่ายน้ำเป็นตั้งแต่สามขวบ หาปลาหากุ้งหาปูเก่งที่สุด ฉันมีสัตว์ทะเลเป็นเพื่อนซี้ แล้วมีทะเลเป็นสถานที่ทั้งพักผ่อนหย่อนใจ เจ้าหญิงจีน่าได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกดีใจมากที่จะได้อยู่ห้องเดียวกับเพื่อนใหม่ และเป็นเพื่อนที่ดูมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เจ้าหญิงลาล่าจึงกล่าวว่า ยินดีที่ได้รู้จักนะ แล้วก็ดีใจจังเลยที่พวกเราทั้งสามคนน่ะได้อยู่ห้องเดียวกัน ไม่คาดคิดมาก่อนเลยเนาะ พวกเราแค่บังเอิญทักกันแท้ๆ อ้อ ว่าแต่ฉันคิดว่าตอนนี้ teacher เรียกพวกเราไปแล้วล่ะ เราต้องไปเข้าแถวกันก่อน เจ้าหญิงอ่ำอ่ำจึงบอกว่า ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราอ่ะคงมีเวลาคุยด้วยกันอีกเยอะเลย แล้วพวกเธอดูหอมาหรือยังว่าเธอได้อยู่หออะไร เจ้าหญิงจีน่าเลยบอกว่า ฉันได้อยู่หอสามน่ะ เจ้าหญิงลาล่าก็บอกว่า อุ๊ย บังเอิญจัง ฉันก็ได้อยู่หอสาม เจ้าหญิงอ่ำอ้ำก็บอกว่า จริงเหรอ ฉันได้อยู่หอสามน่ะ สงสัยพวกเราอ่ะจะได้อยู่หอเดียวกันซะแล้ว จากนั้น teacher ก็ประกาศรอบสองให้ทุกคนไปเข้าแถว ทางเจ้าหญิงจีน่า ลาล่า แล้วก็เจ้าหญิงอ่ำอ้ำก็เดินไปเข้าแถวอย่างเรียบร้อย teacher ได้ให้โอวาทในการเปิดเทอมวันแรก ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจให้สมกับที่พ่อแม่นั้นส่งมาหาวิชาความรู้ และ teacher ก็ปล่อยให้นักเรียนแต่ละห้องเดินไปขึ้นห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบ เจ้าหญิงทั้งสามคนนั้นเริ่มรู้สึกดีกับโรงเรียนนี้ซะแล้วสิ ที่เปิดเทอมมาวันแรกก็ได้เจอเพื่อนที่น่ารัก โรงเรียนที่เป็นระเบียบเรียบร้อย และทุกคนก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน เมื่อเจ้าหญิงทั้งสามคนเดินมาขึ้นห้องเรียนและได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้ว teacher ประจำชั้นของเจ้าหญิงทั้งสามคนมีชื่อว่า teacher มะลิ teacher มะลิเป็น teacher ที่มีหน้าตาน่ารัก กิริยามารยาทเรียบร้อย และพูดเพราะกับนักเรียนเสมอ teacher มะลิแจ้งว่า เนื่องจากปีนี้มีนักเรียนใหม่หลายคนในห้องเรียน ขอให้นักเรียนทุกคนทำความรู้จักกัน และให้ความช่วยเหลือกับเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ เจ้าหญิงทั้งสามคนหันมองหน้ากัน และคิดว่าตั้งแต่เริ่มเปิดเทอมมา ก็มีแต่เพื่อนน่ารักน่ารัก และได้เจอเพื่อนที่มีน้ำใจให้การช่วยเหลือ ทั้งสามคนเลยไม่รู้สึกว่าการที่จะต้องย้ายโรงเรียน หรือการที่จะต้องมาเจอเพื่อนใหม่เป็นเรื่องน่ากลัว และการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นในเรื่องที่เราสามารถทำได้นั้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่เหนือบ่ากว่าแรงอะไร ทั้งเจ้าหญิงลาล่า เจ้าหญิงจีน่า และเจ้าหญิงอัมอัม ก็ได้เริ่มการเรียนในวันแรกณโรงเรียน International School อย่างมีความสุข โอเคค่ะ เป็นเรื่องราวเริ่มต้นของเจ้าหญิงทั้งสามคน ถ้าน้องๆ อยากฟังเรื่องราวการผจญภัยในโรงเรียนใหม่ของเจ้าหญิงทั้งสามคนต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์นะคะ ว่าอยากฟังเรื่องใด เดี๋ยวพี่ไนร่าจะเล่าให้ฟังใน อี พี ถัดไปค่ะ สำหรับ อี พี นี้น้องๆ ก็คงได้เห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าการที่มีน้ำใจกับผู้อื่นนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย แถมยังทำให้เรามีเพื่อนเพิ่มขึ้น และได้รับการช่วยเหลือต่างๆมากมายกลับมาด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้พี่ไนร่าต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ